สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวสารบาร์เบอร์ มาตัดผมเองพี่น้องเอ้ย
บาร์เบอร์
บาร์เบอร์ โอ้ บ่าวสารอะไรนะ
บาร์เบอร์
บาร์เบอร์ ตัดผมเองเลยเนาะ เอามา ผมยาวตัดผมเอง เอากระจกมาหน่อย ให้เมียตัดก็ตัดบ่เป็น ตัดเอง ผมยาว โอ้แล้ว โอ้ล่ะ โอ้ แน่นอนขนาด เป็นทรงใดเนาะบัดนี้เนาะ พอแล้ว <laughs> ตัดผมเองเลยพี่น้องเอ้ย ทรงใดก็ซ่างมันว่าแต่มันสั้น อู้ ยาวเติบตัวนี้
ไม่น่าขึ้น
โอ้ แน่นอนขนาด <laughs> ตัดเองเลยพี่น้อง พอแล้วมั้ง ฝีมือ ฝีมือ โอ้ แน่นอน พอแล้วพี่น้อง บุ้ย <laughs> เก่าจะเฮือนบ่เนาะข่อย พอแล้ว <laughs> อายเขา